สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
วันนี้เวลา 18:51 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอาหมัดอับดุลเลาะห์อัลฮายรีเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 19:04 นาทีนายเกสปีเตอร์ราเดอร์เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางคาตารีนากอนาโรภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ